สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nobel Home and Garden ของเราอีกเช่นเคย วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับไม้ฟอกอากาศนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งก็คือ พลูงาช้างนะคะท่านผู้ชม อันนี้ลักษณะของพลูงาช้างนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดเจนก็คือลักษณะของสีนะคะ เขาจะมีสีออกด่างขาวนะคะ ซึ่งพลูงาช้างก็เป็นพลูด่างอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็น่าเลี้ยงมากๆค่ะท่านผู้ชม ลักษณะของใบเขานะคะ ในหนึ่งต้นเนี่ยก็จะมีลักษณะของความด่างที่แตกต่างกันนะคะท่านผู้ชม โดยเฉพาะลักษณะของความด่างนะคะ ขาวของเขาเนี่ยจะมีความแปลกนะคะ อ่ะ ดูแต่ละใบนะคะท่านผู้ชม อย่างลักษณะของใบนี้จะมีลักษณะ ด่างคล้ายๆกับพลูของ ราชินีหินอ่อนนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าความด่างของเขาจะมีลักษณะเป็นจุดกระสีเขียวๆกระจายอยู่นะคะ กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือจะมีลักษณะด่างนะคะ นี่เหมือนสามสีค่ะท่านผู้ชมในหนึ่งใบ นี่ก็จะมีสีเขียว สีขาว แล้วก็มีด่างจางๆตรงนี้เหมือนกับสี silver หรือสีเงินนะคะ นี่จะมีเอกลักษณ์มากๆนะคะ หรือจะเป็นลักษณะของด่างธรรมดานะคะ นี่เหมือนกับใบนี้นะคะ นี่จะมีลักษณะของด่างขาวเขียว นี่พอดูรวมๆกันแล้ว เขาสวยมากค่ะท่านผู้ชม นี่สวยมากๆเลย อันนี้คือลักษณะของยอดอ่อนเขานะคะ ซึ่ง เราก็ทำหลักนะคะ หรือเสาเลื้อยให้เขา เขาก็จะขึ้นเหมือนกับลักษณะของพวกพลูด่างทั่วไปนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ พลูงาช้างก็จะมีลักษณะของความด่างออกสีโทนเหลืองนะคะ สำหรับใบที่เป็นใบอ่อนๆ นี่จะมีลักษณะด่างเหมือนไม่ค่อยขาวนะคะ ท่านผู้ชมจะเป็นด่างออกเหลือง ซึ่งนี่ก็เป็นลักษณะของพลูงาช้างนะคะ ที่เราเห็นทั่วไป แรกเริ่มเนี่ยเราได้มาแค่หนึ่งกระถางนะคะ แต่ว่าพอเขามียอดเนี่ยนะคะ เราก็ตัดยอดเขาขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ท่านผู้ชมดูนะคะ บริเวณยอดของเขาก็จะมีรากนะคะ ถ้าสมมุติเราตัดแล้วก็ลงดินเนี่ย ก็จะได้พลูงาช้างต้นใหม่ทันทีเลยนะคะ อ่ะ เหมือนกับกระถางนี้ อันนี้เราตัดชำนะคะ นี่ตัดส่วนยอดชำ ตอนนี้เขาก็มีหลายใบแล้วนะคะท่านผู้ชม เป็นพลูที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆนะคะ นี่พอเราตัดชำนะคะ เลี้ยงไปสักพักนึง พอเขามีส่วนยอดนะคะ นี่ออกมา เราก็สามารถตัดอีกก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ตัดขยายอีกก็ได้นี่ค่ะ จากต้นเดียวนะคะ กระถางเดียวเท่านั้นที่เราซื้อมา ตอนนี้เราก็มีพลูงาช้างเยอะแยะแล้วนะคะ มีหลายกระถางแล้ว ก็มี ชำแจกจ่ายเพื่อนๆไป ก็หลายกระถางเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่ตัดก็เลี้ยงให้เขาอยู่ในกระถางก็ขยายกระถางไปเรื่อยๆ เขาก็จะเป็นไม้ที่อยู่ในกระถางทรงพุ่มนะคะ เราก็ทำหลัก มีหลักไม้เลื้อยให้เขา เขาก็จะมีส่วนยึดเกาะนะคะ ตามธรรมชาติของพลูด่างทั่วไปเลย พลูด่างเขาจะเป็นไม้ที่ชอบ อ่า แสงแดดแบบ อ่อนๆนะคะ หรือที่ร่มรำไร แดดรำไรนะคะ ท่านผู้ชม การรดน้ำก็พยายามรักษาความชื้น วัสดุปลูกก็เน้น กาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ผสมดินร่วน ให้ปุ๋ยละลายช้า เขาก็งามแบบนี้แล้วนะคะ เราอาจจะเลี้ยงในน้ำก็ได้ ใส่ใน แจกันหรือขวดแก้วนะคะ ก็จะเพิ่มความโดดเด่นของเจ้าพลูงาช้างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องของเราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Nobel Home and Garden ของเรา คลิปหน้าจะนำไม้ ฟอกอากาศอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ